กิ๊บเก๋ทำอะไรเหรอจ๊ะ
ก็เช็คเฟซตามปกตินั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
เออเมื่อคืนน่ะฉันไปดูหนังมาด้วยแหละโรแมนติกที่สุดเลยอ่ะ ไปกับแฟนคนล่าสุดหรือเปล่า ไม่เขายังไม่เรียกว่าแฟนหรอกเขาเรียกว่ากำลังดูใจกันจ้ะแล้วเธอล่ะ ก็ไปกินไอติมมาแล้วก็รีบกลับบ้านไปอ่านหนังสือละจ้า แหมฉันเป็นเด็กเรียนสักอะไรคุณแม่ เออแล้วว่าแต่ กิ๊บเก๋ล่ะไม่เห็นมีแฟนกับเขาสักที
ไม่หรอกที่ฉันไม่น่ารักเหมือนพวกเธอนี่แต่ก่อนไม่มีตอนนี้ก็ยังไม่มีอยู่ดีนั่นแหละ ฉันว่านะเรากลับบ้านกันดีกว่า
ปะปะ กลับมาได้แล้วค่ำละ
นัดเขาจะตอบรับหรือยังเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย เราเฟซมันไปลง แค่แป๊บเดียวนัดก็ตอบรับเราแล้ว พูดไม่ทันขาดคำก็โทรมาแล้ว ฮัลโหล นัดเหรอ กลับถึงบ้านแล้ว นัดล่ะ จ้า คิดถึงเหมือนกันแหละ จ้า ทำการบ้านอยู่เหรอ เคจ้ะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะ
ฮัลโหลเนม กลับบ้านยัง
เวลาที่เราได้คุยกัน เวลาที่ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ช่างผ่านไปเร็ว เวลาที่เราได้เจอกัน เธอคงไม่รู้ว่าฉันฝันไว้ให้โลกใบนี้ มันหยุดเคลื่อนไหว นาทีนั้นที่มีแต่เราใจฉันเป็นสุขเพียงใด ยิ่งเราชอบอะไรคล้ายๆกันก็ทำให้ฉันยิ่งฝันไป ไกล ไม่ได้หวังให้เธอมาเข้าใจ ไม่ได้หวังให้เธอมาสนใจกับความหวังเล็กๆจากใครคนหนึ่งที่อยากจะเจอเธอทุกวัน ไม่ได้หวังให้เธอมารักกัน ไม่กล้าหวังอะไรให้มากมายแค่เพียงหวังเล็กๆว่ามีสักครั้งที่จะคิดถึงกันก็เพียงเท่านี้เอง เวลาที่เราสบตากัน ถ้อยคำเหล่านี้ในใจของฉันที่ให้กับเธอ ได้ยินบ้างไหม นาทีนั้นที่มีแต่เราใจฉันเป็นสุขเพียงใด ยิ่งเราชอบ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เหมือนชอบแกเลยอะ
เนมกลับบ้านเมื่อไหร่
อ๋อ ก็อีกสักหน่อยนี่แหละ
ให้ไปส่งบ้านไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรอ่ะ เออ ไม่เป็นไร
เอาเหรอ งั้นเรากลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นเราโทรหากลับบ้านดีนะ
เดี๋ยว เรารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้าเรายังโทรหากันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เราไม่เคยแจกเบอร์กับนายนะ เรามีแฟนแล้ว
เอ้าเราคบกันไม่ใช่เหรอ
จะบ้าเหรอ เราก็มีแฟนของเราอยู่แล้วนะ นายอำเราเล่นหรือเปล่าอ่ะ
ถ้างั้นเราโทรเข้าเบอร์
บ้านเป็นย่างโย
ไม่ฉันไม่รู้จักอะไรอ่ะงงเลย แล้วว่าแต่เสียงเขาชื่ออะไรอ่ะ
แกไปคบกับคนอย่างมันได้ไงเนี่ย
ไม่ฉันไม่ได้
แกโกหกฉันหรือเปล่า
จริง ชีวิตก็ฉันมีแฟนแล้วอ่ะ
แกให้เบอร์เขาทำไม
ไม่ได้ให้
ฉันจะบอกแฟนแก
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ให้ จริงเหรอคืออะไรก็ฉันสวยนี่ใครๆก็อยากคุยกับฉันหมด ไอ้โทรศัพท์แกเปล่า บ้าเหรอเสียงโทรศัพท์
ของแกแหละไม่
ฉันลอกขนาดนี้อ่ะ อ้าวพี่เก๋ทำไมไม่รับโทรศัพท์ล่ะใครโทรมา แม่โทรตามหรือเปล่า
เอากำลังเป็นบัวอยู่ เขากลัวเอามา
อะไรเนี่ย
รับสิ
สองคนนี้มันยังไงกัน
เปล่า โทรศัพท์มานี่ พี่เก๋
อีเก๋ เป็นเพื่อนแกนะ นัด
จริงด้วย เห็นไหมกิ๊บเก๋ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
แกฉันขอโทษ
นี่มันหมายความว่ายังไง
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
แกทำกับเพื่อนอย่างนี้เหรอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าแกจะทำอย่างเพื่อนอย่างเงี้ย แกรู้ไหมถ้าเขาเป็นคนอื่นน่ะ เขาจะคิดยังไง
ฉันขอโทษ ฉันจะอธิบายให้นะเข้าใจ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าไอ้นัทจะเข้าใจไหม แต่แกน่ะต้องเข้าใจฉันสิ
แกให้อภัยมันเถอะ
ฉันมีแฟนอยู่แล้วนะ แกไปทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเพื่อน
ทำไมแกทำอย่างเงี้ย เนี่ยโทรศัพท์แกเอาคืนไป แล้วแกจะไปแจกเบอร์ใครก็เอาเป็นเบอร์แกด้วยนะ ฉันรับไม่ได้
เนม นัด เราขอโทษนะ แบบ เราแค่อยากจะรู้จักกับนาย เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เพื่อนเสียใจนะ ขอโทษ
เราเข้าใจ ก็ อย่าไปทำกับคนอื่นแล้วกัน รู้ไหมมันเสียความรู้สึก แล้วก็ไปขอโทษเพื่อนแล้วที่ทำให้เพื่อนเข้าใจผิดแล้วกัน เรา ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ใช่ไหม เราไม่โกรธเธอหรอก
ขอบใจนะที่นายไม่โกรธเรา งั้น เราไปหาเนมก่อนนะ
ก็ทำให้ฉันสุขใจ
จบไปแล้วนะคะสำหรับละครของเรา Love Online ค่ะ Facebook มีทั้งประโยชน์ มีทั้งข้อดี ข้อเส
สีย ซึ่งเราใช้มันอย่างถูกวิธีไม่ จากละครของเรานะคะ เราจะสะท้อนให้เห็นว่าการนำเฟซบุ๊กไปใช้ในทางที่ผิด การล่วงละเมิดสิทธิผู้อื่น การนำผู้อื่นไปแอบอ้าง มันก็จะเกิดผลตามมา อาจจะเป็นผลเสียโดยการเสียมิตรภาพระหว่างเพื่อน หรือว่าอาจจะเกิดต่างๆ ซึ่งทุกท่านที่ได้ชมละครของเรานะคะ สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนำไปเป็นบทเรียนได้ค่ะ สำหรับพวกเราก็มีสิ่งที่จะนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ฉันก็คงจะสุขใจกว่าที่จะไปคาดหวังอะไร รู้ไหมใจฉันมีเธอที่รัก เพียงพอแล้วไม่ว่าเธอรักฉันหรือไม่ แค่วันนี้ได้รักเธอ ก็ทำให้ฉันสุขใจ แต่มันก็ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าเราจะเชื่อในรักบ้าง แค่ฉันมีใครคนหนึ่งให้รัก จะไม่ขอให้เขารักคืนมา